Welcome to วัดถ้ำกระบอก in สระบุรี province. What uh, what are you doing there?
โอ้ใหญ่มากสูงไม่สร้างสร้างมั้งไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีคนเลย ปากทางเข้าวัดถ้ำกระบอก ก่อนถึงวัดถ้ำกระบอก งาน นั่นแหละ คุณกนิกากลางร่มอยู่นั่นน่ะ นะ ฝรั่งนะโรเจอร์อยู่นั่นน่ะ ไกลๆเห็นบ่ไม่รู้ตัวนิดเดียว ไม่มีคนเลยเงียบเหงา
สูงประมาณกี่เมตร
โอ้โหไม่รู้อะ
หกสิบได้ไหม น่าจะเพราะว่าประมาณหกสิบ
ไม่รู้อะ สูงมากอะ
ประมาณหกสิบเมตรอะ น่าจะได้ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ไปยืนอยู่ตรงนั้น I like people in the center. Forgot to bring you uh, the other umbrella.
ไปแล้วไปถ่ายรูปมาโอ้ร้อนมากบอกตรงๆเห็นอย่างนี้นะร้อนสุดๆวัดถ้ำกระบอก สระบุรีมั้งไม่รู้เหมือนกัน น่าจะสระบุรีไม่ก็ลพบุรีอ่ะ เออเออเลยด้านซ้ายเนี่ย เนี่ย เพราะว่าพระนวลจันทร์ ไม่ไม่รู้คืออะไรนะ โอ้แต่พระนี่สูงแบบสูงมาก สูงสูงกว่าภูเขาอีกมั้งเนี่ย อันนี้พระอันนี้ชื่อพระนวลพันธ์ พันนะ นี่พระนวลพันธ์ สูงแบบสูง สูงสูงสูงเลยต้นไม้ไปตั้งเยอะ สูงมากๆ ยังไม่ได้เข้าไปใกล้เลยเพราะว่าพระมันใหญ่นะ ถ่ายรูปยาก เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปละ อ่ะค่อยๆเดินขึ้นไปแล้วกันกล้องสั่นหน่อยนะ โอ้ยสั่นไปเดี๋ยวมองไม่ไม่ไม่นี่มือสั่นนะแค่นี้ก่อนแล้วกัน อันนี้มาถ่ายใกล้ๆแล้ว นี่ก่อนขึ้นไปดู ค่อยๆดู อ่าส่วนด้านนี้เป็นเป็นรูปช้าง มือสั่นร้อนอากาศร้อนมาก ประมาณนี้แหละ อ๋อด้านบนก็จะมีพระล้อม ใหญ่อีกโอ้เยอะมากเลย นี่ก็องค์ประธานเนาะ อันนี้ด้านหน้านะด้านหลังรู้สึกจะมีอีกองค์หนึ่งเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่า อ้าวอันนี้ด้านข้าง อันนี้เดินดูเลยแล้วกันให้เห็นรอบๆ อันนี้ด้านข้าง สั่นหน่อยแล้วกันมันเดินนะนะ โอ้ยเยอะ นั่นเจอไกด์กนิกาแล้วนะ ใหญ่จริงๆ อันนี้โรเจอร์เขาอยากมาเองนะเนี่ย เขาอยากมาดูเนี่ยแหละ ไม่รู้เขารู้ได้ไง อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหลัง ก็ประมาณนี้แหละมั้งคงมีเท่านี้แหละ ก็เป็นวงกลมล้อมนะ มีแต่พระพุทธรูปล้อมเต็มไปหมด อ่ะ หน้าคนถ่ายด้วย จะได้รู้ว่ามาจริง เออ เป็นไง มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย <laughs> โยฮู เป็นไง นานๆทีถ่ายหน้าตัวเองที มันทำยาก อันนี้ด้านหลังเนี่ยเนี่ยที่ เป็นพระเยอะๆ อันนี้เขาเหมือนกำลังสร้างไม่เสร็จหรืออะไรไม่รู้ เขากำลังสร้างอยู่มั้งอันนี้อันเดิม นะประมาณนี้แหละ แต่ไม่ค่อยมีคน นี่วันหยุดนักขัตฤกษ์ชดเชยอะไรสักอย่างอ่ะ วันที่ห้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อย เดินตลาดหัวปี นั่งกันไหนกันไม่รู้ อ้าว หายไปไหนวะไม่ หายไปไหนไม่รู้ ตลาดหัวปีสระบุรี อ๋อมีกะหรี่ปั๊บขายด้วย
เดินดูก่อนได้เลยนะคะกะหรี่ปั๊บตัวใหญ่ไส้เยอะนะคะ ของเราทอดใหม่ๆเลยจ้า
ครับ
เดินดูก่อนได้นะคะ
<laughs>
เนี่ยมีเต็มเลย
ก็ประมาณเนี้ยก็มีแค่นี้แหละ ผู้คนก็ไม่ค่อยมี แต่ไม่รู้หายไปไหนกันหมดแล้ว ตลาดหัวปี สระบุรี โอเค ก็ประมาณเนี้ย ร้อน อืม ยังไม่ได้กลับสักทีอ่ะ อืม คนก็ น้อยไม่ค่อยมี อากาศก็ทั้งร้อนทั้งเย็น อยู่ในร่มก็เย็นหน่อย นั่นคุณนายใส่เสื้อสีเขียวนะ ซื้ออะไรไม่รู้ อ่า ลูกค้าไปรอหน้าปากทางจะกลับละ มือสั่นนะ ตลาดหัวปี สระบุรี ก็ดูร่มรื่นดี นะ เดินมาละ ช็อปอะไรไม่รู้เต็มไปหมดปะกลับละ ป่า นะ ลูกค้าอยู่ตรงนั้นนะ ลูกค้ายืนรอ
เคยมาไหมคะ เคยมาไหมคะ เดี๋ยวขึ้นฝั่งขวาได้นะคะ ลิฟต์จะอยู่ในตัวอาคารกดขึ้นชั้นห้าได้เลย
ได้
แล้วก็เวลาขาลงเดินเลาะลงฝั่งซ้าย ตัวอาคารฝั่งซ้ายมีถ้ำนะคะ
ได้
ช่องถ้ำเล็กแต่ข้างในมันจะเป็นห้องโถงใหญ่จะเดินง่าย แล้วก็วนออกมาทางเดิม ออกมาเจอต้นพระศรีมหาโพธิ์
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเลี้ยวขวาเราขึ้นชั้นห้าเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นลิฟต์นะครับ
ก็ขึ้นลิฟต์ไปก่อนนะคะ กดลิฟต์ขึ้นชั้นห้า ลิฟต์จะอยู่ในตัวอาคารนะคะ แล้วก็ด้านหลังของพระมหาธาตุเจดีย์จะมีพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะคะ จะอยู่ด้านหลัง แล้วก็เวลาขาลงเดินเลาะลงฝั่งซ้าย ตัวอาคารฝั่งซ้ายมีถ้ำช่องถ้ำเล็กนะคะ แต่ข้างในมันจะเป็นห้องโถงใหญ่จะเดินง่าย แล้วก็วนออกมาทางเดิม ออกมาก็จะเจอต้นพระศรีมหาโพธิ์วิหารหลวงพ่อรวย พระสังฆจายแล้วก็ศาลตายายขอโชคลาภการงานการเงินสุขภาพ
อ๋อโอเคค่ะก็คือขึ้นไปชั้นชั้นห้าก่อนใช่ไหมคะ
ขอตายายเจอใช่ค่ะ
ชั้นห้าก่อนแล้วก็เดินลงมา
ใช่
ลอดลงมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะได้เที่ยวทุกจุดเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ทางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขวาขวา Closer to to the right side.
We go by the escalator.
โอ้นี่ก็ร่มรื่นดีเนาะเหมือนมีน้ำตกไหม เฮ้ย
Elevator.
เนี่ยมีน้ำตกนี่ไง
Oh, yeah, but he said it's um rock is rock now. ว่าไง รถเธอเขาอยากเดิน อ๋อวัดเชิงเขาสวยด้วยเนาะ ดีนะที่เรามานี่แม่เนาะ
อืมก็ แบบ
I think uh, it's good เนาะ We rock rock up this way. New water. นี่ของปลอมไม่ปลอม
ไม่รู้ ก็ลงทุนอยู่อ่ะ กินก็ไม่มีกินน้ำประปา
วัดเชิงเขา เชิงเขา ต้องไปขึ้นลิฟต์ชั้นห้า
There's some that are like a three hour drive from Auckland.
อ๋อมีลิฟต์อยู่เนี่ยขึ้นชั้นห้า
Stop ไปก่อน Elevator five.
There's just no other way.
Elevator five. Oh, Roger.
No, it's like the only way to get up.
Stop. Water.
Yeah.
Sweet.
I guess it's the only, no, I'm saying only way to go up.
Yes.
Oh.
That's right. Blessing Buddha. Blessing Buddha. Like this. This floor, floor five, โอ้เออ
อืม
สแกนคิวเออไม่ได้ดู เดี๋ยว
โอ้สวยอยู่
ว้าว nice
อุ้ย
วิว
สะดุดสะดุด โอ้สวยเห็นเมืองสวยมากดูดิ รอบนอกอะสวยมากเลย วัดเชิงเขาสระบุรี แบบมาแบบมั่วๆสวยมากไม่น่าเชื่อ โอ้ดูบรรยากาศเมืองนะ เจดีย์สวยมาก
ว้าว วัดเชิงเขา ขึ้นมาแล้วสวยจัง ถ่ายรูปมาด้วย วันนี้โรเจอร์พามาเที่ยวหรือเราพาโรเจอร์มาเที่ยว
อืม
ใครพากันมาเที่ยวเนี่ย
อ๋อมีพระรูปอยู่อยู่ข้างในจริงด้วย พระรูปใหญ่มาก อืมแกก็รู้ถอดรองเท้าด้วยเนาะ
Take off.
แกมาบ่อย
Excuse me, please take off your hat. His name is แก้วประธานพร His name is like my father name. แก้วประธานพร I know why you are here.
โอ้สวยมากเลยเนาะ
พระแก้วประทานพร Roger, like to take photo with Buddha. Roger.
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างถ้ำ
Where are you? You are there. What are you doing?
มันทางขึ้น เอ้ย ทางลง อันนี้ ทางออก หมุนเร็วหน่อยร้อน ดูง่ายได้เป็นไงอ่ะ ยังไม่ได้เดินเข้าไปดูเลย adventure น่าดูเลย อุ้ยมีน้ำด้วย ไม่รู้เห็นหรือเปล่ากล้องไม่ค่อยดี ถ้าเย็นหน่อยนี่จะดีเลยนะ มืดตื้อๆเลย มองไม่อะไรเห็นแล้วมั้ง
The light light, you do the light bulb. Yeah.
อยากเจอของจริงอ่ะนี่มันของไม่จริงอ่ะ ของ ไม่จริงแต่ก็
What's that?
อะไรไม่จริง
สวยอยู่
เนี่ยอ่ะ อันนี้ไม่จริง not real
รู้แล้วแต่ว่าหมายถึงว่าของที่นิวซีแลนด์ is real New Zealand is real.
โอ้มีพระอยู่นี่ด้วย หมุนไปหมุนมาเวียนหัวนิดนึง มันร้อน
Oh, this also. Oh, this is uh, Naga.
เอ้า สุดทางแค่นี้เหรอ งั้นก็กลับทางเดิมดิ โอ
นี่เหรอ
้
เอ้ยไม่ใช่ดิเราไปทางนี้ป่ะ
เออ ใช่ใช่
เราต้องออกทางนี้นี่ อ๋อ this real nice.
Well, that wasn't for the picture.
Oh, so nice.
But you, this is,
อ๋อ
that's.
โอ้
อ่า สุดท้ายละ หลวงพ่อสังกระจาย ฮะ
ถ้าสังกระจายทำไมไม่อ้วนเลย
โอ้ นี่ไม่อ้วนอีกเหรอ
ไม่เห็นอ้วนเลย สัมภาษณ์ถ้าสังกระจายไม่เห็นอ้วนเลย
เพราะ
He's not big.
เพราะแก
Big belly.
เพราะแกหล่อมาก
เหรอ
แกเลยอธิษฐานให้ตัวเองอ้วนเพื่อที่ที่สาวๆจะได้ไม่มาหลงรักหรืออะไรประมาณเนี้ ย
Before he's um, this is a story tell. Before he um very he's very handsome man. Uh, when he ordained a monk, um, uh, he still look good, you know, and um, he doesn't want um he doesn't want women to close to him. So he um pretend himself.